สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 19 มิถุนายน 2565 นะครับ นะกับรถเข้ามาใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันน่าสนใจนะครับราคาประหยัด นะประหยัดและก็ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะฮะกับ Toyota Vios ปี 2012 ตัว 1.5E E A-Back นะครับ E Safety นะตัวนี้นะครับเป็นเกรดรุ่น E นะ โดยรวมครับเข้ามาใหม่ๆเลยนะผมทำความสะอาดนิดหน่อยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเต็ม 100% นะแต่ทั้งนี้นั้นจะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะไม่ปล่อยให้เป็น ที่กวนใจแน่นอนในเรื่องของร่องรอยการใช้งานนะย่อมมีบ้างนะอันนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับแต่มองผิวเผิน นะครับ ไม่รู้เห็นเปล่ามีรอยขนแมวนะนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวขัดสีให้เคลือบสีให้นะครับนะถ่ายน้ำมันเครื่องกรองให้นะตรวจสอบ เช็ค100 จุดนะครับ นะ แต่ต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาเนี่ยสวยนะครับช่วงล่างดีมากนะฮะยางปี 2019 4 เส้น นะสภาพนี่ค่อนข้างกริบเลย นะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับปี 2012 คันนี้ไม่ วิ่งมาแล้ว 110,000 โลนะประมาณ 110,000 โลนี่แหละแล้วก็เปิดราคา 289,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้สำหรับลูกค้าที่มีเครดิต นะเงินเดือน 10,000 ขึ้นไปซื้อได้คนเดียวนะครับ ไม่ต้องค้ำนะครับอายุงานขอ4 เดือน นะฮะ เกษตรกรซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับเกษตรกรนะครับรับเหมาก่อสร้างขอเอกสารชัดเจนนะซื้อได้จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับโทรเข้ามาได้เลย นะกับปี 2012 คันนี้นะครับเปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 289,000 บาทไม่มีแวตนะครับ นะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากตัดสด นะคุยกันให้ดีนะครับปรึกษากัน ให้ครบนะ คุยกันดีๆแล้วก็ เข้ามานะครับ ดูมาชมรถนะพร้อมตัดสินใจได้เลย คันนี้นะครับ นะ อันนี้มาดูสภาพก่อนโดยรวมนะครับให้ดูก่อน นะในตัวของรถเนี่ย นะครับ ช่องรอยต่อต่างๆนะครับ ยังสนิทแนบชิด นะ ด้านหน้าด้านหลัง นะก็ถือว่าเป็นรถ ดูแลดีนะครับมือเดียวออกห้างนะครับเป็นรถของ ผู้หญิงใช้นะครับนะ ประวัติชัดเจนอยู่นะครับคันนี้ นะใครได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับราคาไม่ถึง 300,000 ด้วยนะครับซื้อสดก็ไม่มีแวตนะ 289,000 นะถ้าชอบจริงๆนะครับปรึกษากันดีๆแล้วก็มาต่อรองได้นะครับ นะคุยกันให้ครบนะฮะ ส่วนยางปี 2019 นะครับ4 เส้นนะครับทะเบียนก็ตามนี้เลยนะครับ1กผ5751 กรุงเทพนะครับ นะ ในเรื่องของภาษี ภาษีผมต่อให้ถึง66ไปเลยนะตอนนี้มัน65นะครับ เดี๋ยวต่อภาษีให้66นะครับ ไม่ยากนะ ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของนี่แหละนะครับไฟทับทิม ชุดแต่งไว้สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้เป็นสี บอลเทานะครับสีบอลเทาสีของโตโยต้านะครับสีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ตัว E นะครับมาดูภายในกันนะครับ ไหนกุญแจไหน กุญแจก็เป็นรีโมทนะครับ1ชุดแล้วก็กุญแจสำรอง1ชุดนะครับ ว่าง ดูภายในนะครับก่อนที่จะเก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับ เป็นเบาะหนัง สภาพก็ตามการใช้งานมีเปื้อนหน่อย ขัดให้ ล้างให้ก็สะอาดแล้วนะครับไม่ยากภายในเป็นเบาะหนังล้างง่ายทำความสะอาดง่าย นะ พื้นสะอาดนะครับหลังคาสะอาดนะครับ คือ 1.5 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะเดินทางไกลได้นะครับ ออกต่างจังหวัดได้ปริมณฑลได้ใช้ในเมืองดีคล่องตัวสูงนะ Vios เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานคุ้มค่าจริงๆนะครับไม่ค่อยจุกจิกนะ เป็นรถที่ผู้หญิงใช้ได้ดีนะไม่ต้องคิดมากนะ เติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ดูแลง่ายดูเลขไมล์ นะครับ ไมล์ 118,282 กิโลนะครับ กำลังสวย นะฮะอุปกรณ์ภายในครบ เป็นรถเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง วางสัมภาระวางโทรศัพท์มีสองข้าง นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ สามารถที่จะ ชิปเกียร์เพื่อที่จะจอดแปะได้นะครับ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได นะฮะพวกนี้ก็เป็น AUX นะครับแล้วก็ ที่ชาร์จแบต นะครับเป็น DC outlet นะครับ เบาะหนังนะครับทั้งคนขับ ทั้งคนนั่ง แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ หลังคาสะอาดมากนะครับดูแลดีอยู่นะครับ นะเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้ นะถ้าใครพร้อมจบก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0961499985 นะครับ นะในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงต่างของเดิมติดรถนะคันนี้ผมประทับใจช่วงล่างดีนะครับขับดีแล้วก็เครื่องเนียนมากแล้วก็ ในส่วนที่ขาดไม่ได้ของ Toyota คือแอร์เย็นนะครับ นะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง คันที่น่าใช้ นะครับกับไมล์เพียงแค่ 100,000 กว่าๆนะครับรถปี 12 ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับไม่ได้ใช้เยอะอะไรเลย ขับขี่ปกติ นะฮะ ทุกอย่าง ดูดีดูสวยงามอยู่นะครับ นะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จะซื้อไว้เป็นรถสแปร์ช่วงน้ำมันแพงก็ดีนะครับ ตามจริงๆมันเป็นรถที่เดินทางไกลได้สบายเลยแหละนะครับสำหรับ Vios เจนนี้นะครับ เครื่องยนต์ไม่จุกจิก นะครับเครื่องยนต์ไม่จุกจิกด้วย ในส่วนของโครงสร้างรับประกันนะครับไม่ชนหนักแน่นอนนะ คันนี้นะสภาพสวยทั้งภายนอกภายในแน่นอนนะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาได้เลยเบอร์ผมนะครับ 096-149-9985 นะครับนานๆจะมีรถ น่าใช้แบบนี้เข้ามาเราซื้อถูกแล้วก็ยังได้คุ้มค่าด้วยนะอาจจะไม่ เหมือนรถสมัยใหม่นะรูปทรงนะแต่อย่าลืมว่าสมัยเปิดตัวป้ายแดงถือว่าสวยมากๆเลยนะครับโฉมนี้นะและก็เป็นโฉมที่ ขายดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Vios นะ เครื่อง 1,500 ถือว่าลงตัวมากๆเลย ปี 2012 นะครับ กับเกียร์ออโต้รูปร่างประมาณนี้นะครับออปชั่นประมาณนี้ก็ถือว่า สมัยนั้นหาตัวจับยากเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับช่องทางการติดต่อ 096-149-9985 นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับ Vios 1.5E ปี 2012 สภาพสวยเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะฮะ สวัสดีครับ